สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างเล็กนะครับจะมาแนะนำวิธีการถอดหน้ากากของรถ Toyota Yaris
ปีสองพันสิบสาม
ปีสองพันสิบสาม นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ครับ วิธีการถอดง่ายๆเลยนะครับ ถอดแบบด้วยตัวเองก็ได้นะ ถอด แบบนี้เลย หน้ากากเป็นแค่กิ๊บนะครับ แล้วก็มีแค่น็อตสี่ตัวยึดวิทยุอยู่นะครับ น็อตสี่ตัวก็คือใช้ไขควงถอดก็ได้ หรือเป็นเบอร์แปดก็ได้นะครับ ถอดน็อตครบสี่ตัวก็ยกวิทยุออกได้เลย ปลั๊กมีสามปลั๊กนะครับ เรียบร้อยครับ